เอาละครับ มิสเตอร์กกต.จะจำลองสถานการณ์ในวันเลือกดังนี้นะครับ ก่อนเวลา 7 นาฬิกากรรมการประจำสถานที่เลือก และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสถานที่เลือก เดินทางไปถึงสถานที่เลือก พร้อมวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานที่เลือก และอุปกรณ์ในการลงคะแนน ตรวจสอบสายรัดและสภาพของหีบบัตรลงคะแนน เมื่อตรวจดีแล้ว ให้กรรมการประจำสถานที่เลือกเปิดหีบบัตรเพื่อตรวจสอบและนำบัตรออกมาตรวจนับจำนวน แล้วจัดทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรลงคะแนนก่อนการลงคะแนนจำนวน 3 ชุด จากนั้นกรรมการประจำสถานที่เลือกจะจัดแบ่งหน้าที่เพื่อเตรียมการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละช่วงเวลาครับ การรายงานตัวตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาให้ผู้สมัครรายงานตัวต่อกรรมการประจำสถานที่เลือกและส่งมอบเครื่องมือสื่อสารหากผู้สมัครนำมาด้วย แสดงหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ลงลายมือชื่อ และจัดให้ผู้สมัครที่รายงานตัวแล้ว รวมอยู่ในกลุ่มของตนณสถานที่เลือก การปิดการรับรายงานตัวเมื่อพ้นเวลา 9 นาฬิกาแล้ว ผู้อำนวยการการเลือกประกาศปิดรับรายงานตัว ผู้สมัครที่ไม่มารายงานตัวให้หมดสิทธิ์ที่จะเลือกและหมดสิทธิ์ที่จะได้รับเลือก เมื่อปิดรับรายงานแล้ว หากกลุ่มใดที่มีผู้สมัครไม่มารายงานตัว ให้กรรมการประจำสถานที่เลือกขีดฆ่ารายชื่อผู้สมัครนั้น ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือก สวอ 18 พร้อมลงลายมือชื่อ วันเดือนปี กำกับในช่องหมายเหตุ และจัดทำประกาศจำนวนผู้มารายงานตัวก่อนการลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกัน สวอ 22 จากนั้นประชุมชี้แจงจำนวนผู้สมัครที่มารายงานตัวแต่ละกลุ่ม โดยกลุ่มใดที่มีผู้สมัครมารายงานตัวจำนวนเกิน 5 คน ให้จัดการลงคะแนนเลือกในกลุ่มนั้น ส่วนในกลุ่มใดที่มีผู้มาสมัครรายงานตัวจำนวนไม่เกิน 5 คน ให้ถือว่าเป็นผู้ได้รับการเลือกขั้นต้น โดยไม่ต้องดำเนินการเลือกครับ การเปิดการลงคะแนนมี 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ให้กรรมการประจำสถานที่เลือกนำหีบบัตรลงคะแนนมาแสดงให้เห็นว่าเป็นหีบเปล่า 2. ปิดฝาหีบบัตรลงคะแนนและใส่สายรัด 3. เปิดช่องใส่บัตรลงคะแนน 4. ให้กรรมการประจำสถานที่เลือกไม่น้อยกว่า 2 คน และผู้มีสิทธิ์เลือกไม่น้อยกว่า 2 คน ลงลายมือชื่อในรายงานเหตุการณ์ประจำสถานที่เลือก สวอ 23 จากนั้นผู้อำนวยการการเลือกจะกล่าวเปิดการลงคะแนนเลือกครับ การดำเนินการในวันเลือกรอบที่ 1 เป็นการลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันครับ โดยการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำสถานที่เลือกในการเลือกแต่ละระดับมีดังนี้ กรรมการผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบรายชื่อคนที่ 1 ทำหน้าที่รับหลักฐานการแสดงตนจากผู้มีสิทธิ์เลือก แล้วตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นจดหมายเลขประจำตัวผู้สมัครในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือก ส่งให้กรรมการผู้ทำหน้าที่มอบบัตรลงคะแนนต่อไปครับ กรรมการผู้ทำหน้าที่มอบบัตรลงคะแนนคนที่ 2 รับหลักฐานการแสดงตน แล้วจดหมายเลขประจำตัวผู้สมัครของผู้มีสิทธิ์เลือกไว้ที่ต้นขั้วบัตรลงคะแนน แล้วให้ผู้มีสิทธิ์เลือกลงลายมือชื่อไว้ที่ต้นขั้วบัตรลงคะแนน หลังจากนั้นกรรมการประจำสถานที่เลือกจะลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรลงคะแนนเช่นกัน ให้สังเกตตัวบัตรว่าได้เขียนกลุ่มที่ใช้ในการเลือกทั้งด้านในและด้านหน้าของบัตรลงคะแนนไว้แล้วหรือไม่ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ใช้ไม้บรรทัดทาบเพื่อฉีกบัตรลงคะแนนออกจากต้นขั้วพับบัตรลงคะแนน ส่งหลักฐานแสดงตนพร้อมบัตรลงคะแนนให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกเพื่อไปลงคะแนนต่อไป และให้นำกระดาษจดหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเสียบไว้ที่เหล็กเสียบครับ กรรมการผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนนและหีบบัตรลงคะแนนคนที่ 3 ทำหน้าที่จัดระเบียบในการเข้าไปลงคะแนนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย พร้อมแนะนำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกที่ได้ลงคะแนนแล้ว พับบัตรลงคะแนนให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหาลงคะแนน และทำหน้าที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกนำบัตรลงคะแนนใส่ลงในหีบบัตรลงคะแนนด้วยตนเอง การปิดการลงคะแนนจะกระทำเมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกของกลุ่มใดลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้วครบทุกคน โดยให้กรรมการประจำสถานที่เลือกของกลุ่มนั้น ลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรลงคะแนน และนำป้ายนั้นปิดทับช่องใส่บัตรบนหีบบัตรลงคะแนนครับหลังปิดการลงคะแนนให้นับจำนวนต้นขั้วบัตร นับจำนวนบัตรที่เหลือ บันทึกจำนวน แล้วลงรายชื่อบนปกหลัง จากนั้นทำการเจาะทะลุกลางบัตร แล้วใช้เชือกร้อยผูกรวมกัน บรรจุลงในถุงพลาสติกใส บันทึกข้อมูลบัตร แล้วทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรลงคะแนนจำนวน 3 ชุดครับ วิธีการนับคะแนน ประกอบด้วยกรรมการประจำสถานที่เลือก 3 ท่านทำงานประสานสอดคล้องกันในการนับคะแนนดังนี้ครับกรรมการประจำสถานที่เลือกคนที่ 1 หยิบบัตรลงคะแนนครั้งละฉบับคลี่บัตร แล้วดำเนินการวินิจฉัยบัตรลงคะแนนและอ่าน จากนั้นกรรมการประจำสถานที่เลือกคนที่ 2 ขานทวนหมายเลข แล้วขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน โดยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณสถานที่เลือกเห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน กรรมการประจำสถานที่เลือกคนที่ 3 เจาะมุมบัตรลงคะแนนที่ได้วินิจฉัยแล้ว พับบัตรลงคะแนน แล้วแยกเก็บใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ภายหลังการนับคะแนนเสร็จสิ้น ให้กรรมการประจำสถานที่แสดงให้เห็นว่าเป็นหีบเปล่า และดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องว่าจำนวนบัตรลงคะแนนได้แก่ บัตรดี และบัตรเสีย ตรงกับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกที่มาแสดงตนหรือไม่ ในกรณีที่มีคะแนนเท่ากัน ผู้อำนวยการการเลือกหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจัดทำสลากเท่าจำนวนผู้สมัครรับเลือกที่จะต้องเข้าจับสลากเป็นสลากที่มีข้อความว่าได้รับเลือกเท่ากับจำนวนผู้ได้รับเลือกที่ยังขาดอยู่ และเป็นสลากซึ่งมีข้อความว่าไม่ได้รับเลือก แล้วให้ผู้สมัครที่ได้คะแนนเท่ากันทุกคนทำการจับสลากเรียงตามลำดับหมายเลขประจำตัวผู้สมัครจนครบ ผู้ใดจับสลากซึ่งมีข้อความว่าได้รับเลือก ผู้นั้นจะเป็นผู้ได้รับเลือก การจัดทำประกาศผลการนับคะแนน ให้ผู้ได้รับคะแนนสูงสุด 5 ลำดับแรกเป็นผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่ม ขั้นตอนการดำเนินการจับสลากแบ่งสายก่อนจะเข้าสู่การดำเนินการเลือกในรอบที่ 2 นั้น ยังมีขั้นตอนการเลือกตัวแทนกลุ่ม เพื่อดำเนินการจับสลากแบ่งสาย เมื่อได้รับตัวแทนกลุ่มแล้ว ให้ตัวแทนกลุ่มดำเนินการจับสลากว่ากลุ่มตนจะอยู่ในสายใด การแบ่งสายในแต่ละกลุ่มนั้นจัดให้มีการแบ่งออกไม่เกิน 4 สาย แต่ละสายประกอบด้วยจำนวนกลุ่มเท่ากัน หากไม่ลงตัว ให้แบ่งให้มีจำนวนกลุ่มใกล้เคียงกันมากที่สุด โดยในแต่ละสายต้องมีกลุ่มไม่เกิน 5 กลุ่ม แต่ไม่น้อยกว่า 3 กลุ่มนะครับมิสเตอร์กกต.พาทุกท่านมาถึงการดำเนินการในวันเลือกรอบที่ 2 แล้วนะครับ เป็นการลงคะแนนเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน ก่อนเปิดการลงคะแนนให้กรรมการประจำสถานที่เลือกของแต่ละสายทำการเบิกวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการลงคะแนนและนับคะแนนให้ครบถ้วนนะครับ ในการลงคะแนนเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันนี้ ให้กรรมการประจำสถานที่เลือกเป็นผู้ทำหน้าที่มอบบัตรนำบัตรที่รับมาของกลุ่มตนเอง เขียนสายและหมายเลขประจำกลุ่มของตน ให้เขียนทั้งด้านหน้าและด้านในของบัตรลงคะแนน โดยขั้นตอนการดำเนินการในวันเลือกรอบที่ 2 ตั้งแต่การเปิดการลงคะแนน การปิดการลงคะแนน เหมือนกับการลงคะแนนรอบที่ 1 จะแตกต่างกันในขั้นตอนของการนับคะแนน การประกาศผลการนับคะแนน ดังนี้ครับ การนับคะแนนของทุกกลุ่มที่อยู่ในสายเดียวกัน เริ่มนับคะแนนได้เมื่อทุกกลุ่มซึ่งอยู่ในสายเดียวกัน ได้ลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้วทุกกลุ่ม การนับคะแนนจะนับจากกลุ่มอาชีพที่มีหมายเลขน้อยไปหามากทีละกลุ่ม โดยกลุ่มที่ไม่ได้นับคะแนน กรรมการที่ทำหน้าที่ขีดคะแนน จะต้องขีดคะแนนของกลุ่มตน ตามการวินิจฉัยบัตรของกลุ่มที่นับคะแนนทำแบบนี้จนครบทุกกลุ่มในสายนั้น การจัดทำรายงานผลการนับคะแนนในแต่ละกลุ่มของสายนั้นจำนวนบัตรจะไม่เท่ากับจำนวนคะแนนรวมที่ได้รับ ในกรณีคะแนนเท่ากัน จะเป็นผลให้ผู้รับเลือกเกิน 3 คน ให้ผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันจับสลาก เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการเลือกทั้งหมดแล้ว เรามาทราบขั้นตอนการดำเนินการหลังวันเลือกกันนะครับ จัดให้มีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอแต่ละกลุ่มจากระบบบริหารจัดการการเลือกจำนวน 2 ชุด เพื่อจัดส่งให้ผู้อำนวยการการเลือกระดับจังหวัด และปิดประกาศณที่ว่าการอำเภอ รวมถึงให้เผยแพร่ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ จากนั้นจะทำเอกสารแนะนำตัวให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกระดับจังหวัดเป็นรายกลุ่ม และก่อนวันเลือกตั้งระดับจังหวัดไม่น้อยกว่า 3 วัน ผู้มีสิทธิ์เลือกระดับจังหวัดจะต้องมารับเอกสารแนะนำตัวที่อำเภอตามวันเวลาที่ได้นัดหมาย ผมมิสเตอร์กกต.หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจและปฏิบัติหน้าที่และภารกิจอันสำคัญนี้อย่างเต็มความสามารถนะครับ